โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันได้เลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่SUONGWARBอีเดนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้ห่างหายไปเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เราก็ได้กลับมานั่นเองนะครับพร้อมกับตากล้อง <laughs> หมักเดิมนะครับเสื้อตัวเดิมอีกต่างหาก นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีคลิปลงก็เลยแบบมาถ่ายบีไม่ใช่แล้ว วันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะไปกินต้มไก่นะครับ เพื่อนเราจะต้มไก่ให้กินนะครับ ผมไก่ที่เขาจะต้มนั่นก็คือไก่จากบ้านเขานั่นเนี่ยบ้านเพื่อนนั่นแหละนะครับ วันนี้เราก็จะไปเอา ใบกัญชานะครับ <laughs> แล้วถามว่าจะเอามาทำไมมาใส่ต้มไก่นั่นเองนะครับ <laughs> มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร
เอฟเฟกต์กระจาย
เนี่ยเอฟเฟกต์กระจายอ่ะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับ ผมว่าใบกัญชามันจะเป็นแบบไหนครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหนนะครับ ต้มไก่ใส่ใบกัญชานะครับผม
ครับเลย
มา จะได้น้องไม่ได้ทายน้องเกีย
เออ
เบรกแห้งกับอะไรได้สักเลย
เออ
เฮ้ย เปิดเพลงเมาเมา
ใช่ใช่
ก็คือทางนะครับ มันทุลักทุเลมากนะมาคาดจะถือกล้อง เพื่อนเราตากล้องก็ถือกล้องอยู่ครับอันนี้ผมขับรถอยู่นะก็ไม่รู้เลย มันอยากสองด้วยกัน นะครับ แล้วเจอกันนะครับที่นาเพื่อนเรานะอันนี้ก็คือทางมันไปลำบากมากนะครับเดี๋ยวกล้องโฟกัสปั๊บ นะครับ หลังจากที่เรานะครับผมได้มาจอดรถไว้แล้วนะครับผมก็มีน้องเปลี่ยนภาษาดีกว่ามันไม่ถนัดอ่ะว่าใช่ อ่ะอุ้ยทำไมครับผม <laughs> ทำไมย่ายเคี้ยวมัน น้ำไม้ไผ่บ้านครับพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่บ่รับบักใหญ่หน่อยเห็นบ่จังไผ่บ้านไผ่ยังไงที่ใส่เราต้นซ่าเจ้าของคลิปไอ้โมเมน ตากล้องใส่เราต้นซ่าใส่ไปเอาใส่ไข่ดูบัดนี้ เอามันดีนี่จีโอ้แต่พ่อเนาะต้นบ่เห็น
อยู่หม้องไหนวะ
เนี่ยอย่าว่าได้เถอะ
อยู่ในนี่ล่ะนี่
นะครับผมจังหวะนี้ เขาจะพอต้นซ่าอยู่หรอครับ
อย่าปากที่พี่โอ้ย <laughs> มันตายไปแล้วบ่
จะมาแล้ว กูพอต้นซ่าซื้อแต่ไข่แบบว่า
ไอ้กูอยากมันตายอยู่ดิ
ต่างมาเยี่ยม แล้วบอกมันนี่แต่บอก แม่นอยู่บ่
อยู่นี่ล่ะนี่
ที่เห็นอยู่ตัว
เอาถือกันกู
นะครับผมหลังจากที่เฮ้านะครับผมได้ยางหาแล้วมันจะอยู่ใส่แล้วอันจะเดสมอลลี่เรากับบลูนะครับผม <laughs> ที่ได้กินบ่นี่เฮ้ย อุตส่าห์ขี่มาอย่างทุรักทุเลนะครับพอมีพี่น้อง อันนี้ก็คือนาเพื่อนผมเองนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้ครับ <laughs> หลังจากที่เฮ้าบ่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นอาทิตย์นะครับผมได้บอกว่าสิกลับมา เห็นบ่ค่อยถ่ายคลิปนะครับก็คือ มันการเลี่ยนนะครับการเลี่ยนแล้วก็เวลามาหากันมันก็หน่อยนะครับก็เลยแบบบ่ค่อยได้มาหากันนะ ฝนก็ตกครับตกแบบลิ่นๆครับ ลิ่นๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เด้เห็นปะ ต้นซ่า แจ็คแมนบ่แม่นเดี๋ยวมันมีดอกอยู่เทียบ มันจะเป็นพุ่งแบบมันนะเนาะ
อันของลุงกูมัน
มันไม่ใช่ต้นชากูไม่รู้กูไม่ใช่คนอย่างนั้นแน่
ลุงกูอาจจะมาเอากู
อยู่ล่อๆนี่ละ
มาเลาะนี่ละ
ครับเราก็ต่างฝ่ายต่างเดินหานะครับผมพี่น้องเขาแรงๆครับเบิ่งหน่อย ขนาดฝนตกอยู่มันบ่มีน้ำครับ อันนี้ก็คืออยู่ทางโคกนะครับอันนี้อยู่บ้านน้องแสงครับ เพราะมีพี่น้องก็ไม่น่าจะรู้หรอกนะ คืออะไรนะ <coughs> อันนี้ก็คือหาต้นกัญชานะครับไม่รู้ว่าตื่นตรงไหนนะครับ อุตส่าห์ขี่รถมาแบบเหน็ดเหนื่อยนะครับก็คือ ถ้าไม่เจอก็เสียใจนะเนี่ย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นป่าเป็นโคกนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ป่าเป็นโคกนะ <laughs> ฝนตกนะครับจะเดินไปเดี๋ยวก็ยากอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้ผมขี่มาแบบ ยากมากเลย <laughs> เกือบพาตายนะครับถ้าไม่มองทางดีๆก็คือพาตายนะครับมัวแต่ชมบ้านเขานะ ส้มบ้านเขาเยอะนะวันนี้เบิ่งทางอื่น กระต่าย <laughs> มาดูกันนะครับว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับต้นกัญชา บ่เห็นครับมันเป็นอย่างไร เขากำลังหาอยู่ครับมันต้นหน่อยแห้งบ่
แล้วสุดท้ายแม่งก็อยู่หลังบ้านผมนะครับ
เออ
ครับครับครับ บ่มีไผหูว่าแม่นมาปลูกไว้หลังบ้านเฮา
เอาของยาได้เหรอนี่
บอก
ไป
ดินเพิ่นน่ะ
บ่ ดินหญ้าดินหญ้า
<laughs> เนี่ยนะครับ
ดินหญ้าไปส่งห้อง เนี่ยบักนาวสมุนไพรหลังบ้าน สมุนไพรหลังบ้านเนี่ยไม่เอาต้นบักนาว
เนี่ย บรรยากาศ <laughs> ตากฝน
เอา
โอ้มันเลื่อนหน่อยๆเลยครับยาย
เดี๋ยว
อันนี้ใบแห้งครับผมคุณยายเพิ่นได้ตากไว้ครับ
เอามีถุงไหมบ่
โอ้ยถุงกับบ่
ที่ไป นี่ครับผม อันนี้ก็คือ
ก็ลุยส่งมาให้แต่ละย่องเด้
ส่งมาทางไก่พร้อมโควิดสิบ่ติดมันนะผมเนี่ยเจ็ดว่าซอได้คุณบอก
ตั้งแต่เรื่อง
น้ำเขา
<laughs> คุณแม่เพิ่นได้เอาให้ครับ
ตัวเนี้ย
สินค้า
เอาหูสิเอายินเลย
หาเสียของหัวก็บอกอันนี้แน่นี่
เสียกันเงา เตียนมันก็เสียด้วย
ให้เอาไปแช่ไว้มาซักมื้อแรก
ได้เลี้ยวครับผมได้เลี้ยว เราก็จะเดินทางกลับไปมองเก้าครับผมบ้านโมเฮา เรานะครับผมได้การเดินทางนะครับผมมาถึงสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบ้านเพื่อนแล้วนะครับผมก็คือเนี่ยนะครับนี่ก็คือต้มไก่ครับเราก็ได้ทำการใส่แล้วนะครับใบเขียวๆเนี่ยครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับอย่าลอกเลียนแบบนะแต่ว่า สิ่งที่มันไม่ดีจริงๆก็คือดอกนะครับอันนี้มันเป็นใบมันเฉยๆเนาะ
มันก็ยังจืด
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่จืดจริงหรือเปล่านะครับลองชิมดูนะชิม เนี่ยนะครับชิมพ่อแม่พี่น้องลองเป่าดู ชิม มันก็นัวปัดนี่ละ แม่ ก็นัวปัดนี่ละมาชิมมึงแม่ นัวแล้วครับบัก โอ้ยไม่ใช่มันสิใส่น้ำปลาอีกมึงแม่ จะใส่อีกมันสิเลี่ยนหมู มันใส่น้ำปลาอีกแล้วครับพ่อพี่น้องกูไปโจ
ยังบ่ใส่
บ่เหลือ อู้ตับกินก้อนหมูซะเนาะ
ดูเบิ่งบอกพี่ไว้เด้อเบิดหมอเล่นนี่ทัว
ชิมซื่อๆ
ซิมซื้อๆนี่เออ
อุ้ยตับเอาอยู่อ่ะเคียบ
ไอ้ดูกูซิมอิ่มแล้วเด้อ
เนี่ยนะครับเขาก็ต้องหามันสูงนะเข้าผมขึ้นนะหนวดมีหนวด
มันปวด
นะ ใช่ก็ซิมดูนี่ด่านไส้นี่นะมันสิซิมดูนี่ เนี่ยนะครับผม ฟดแล้วนะครับฟดแล้วเดี๋ยวมันตรงกับหมอนี่ ฟดแล้ว แม่งก็ฟดแล้วได้แม่
เออนัวผมจังหน่อย
ฟดแล้วครับผม
เอ้ยซิมอยู่เลย
เก็บเอาไว้ ผม
จะได้
เสร็จแล้วครับ
ยำเบิ่งให้วันว่า
ต้มไก่
น้ำแข็งว่า
ใช้ใบหมุนไพร ใส่หมุนไพร
ต้มไก่ใส่หมุนไพรนะ
นี่อันนี้ก็คือไอ้พวกเสพแล้วนะครับผม
ไม่ได้เสียครับค้าเฉย
ไม่ได้เสพ มึงคือว่าทั้งเสพทั้งค่า นี่นะครับผม
ตัวหนังเนี่ย
ต้มไก่ ส่วนน้ำมึงกัเปลี่ยนกันยก ตักใส่เลย
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอ
ว้าวเฮ้ยดิ
เอากันยังว่าพอ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม นี่นะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้เซฟนะเซฟเมกนะครับ เซฟเมกเอิญว่าเซียนเมกก็ได้ครับ เซียนเมฆผู้ชอบหลีเฮ้ยเอิญมาเซียนอย่างเซียนโลนมา
เส้นเมตรด้วย
เซียนโลนก็ได้ตัว เซียนคอรอ อันนี้เซียนอย่างกูดู อันนี้เซียนยังครับนี่เอิญได้บ่เอิญว่าเซียนยัง
นะ อันนี้โมเมนต์เซียนครับ
โมเมนเซียนแต่ว่าจัดได้ว่าเมื่ออาชีพแล้ว
professional นะ
มีฮอตโปรแพชชินอกพิจารณอครับซุ่มนี้มันเป็นเกย์นะครับผม
มันนอนกันอยู่นะ
มันบูแมนเด้อ นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยนี่คือหน้าตาของเชฟนะครับมันรออยู่จังหน่อยนิดนึง นิดนึงนิดนึง โปรโมทให้ด้วยนี่ นะครับมาแล้วของอันตรายครับผมน้ำแข็ง แนวบุหรี่นะครับผม มาเสร็จแล้วนี้ครับผมมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับผมหลังจากที่เราได้ชิมดูนะครับมันก็นัวดีนะ นี่เฮ้ยไม่เอาอีกจักโต
มีแล้วโตที่สุด
เนี่ยบักตัวน้อยๆนะ นี่นะครับผมเราไม่กินสุรานะครับผมมันเป็นแนวบดีนะครับ ไว้เบิ่งไว้วัยรุ่น <laughs> ว่ากินแต่ใบเดียว <laughs> นี่นะครับผมต้มไก่
เป็นได้เมฆรสชาติ
เซียนเมฆนะครับผม
ไก่ใส่บะคุยตัว
เซียนเมฆอีแล่คุณไต้ นี่ สุดยอดนะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับผมแถวแถวเถียงนา สุดยอด
มันกับพักเลย
นี่ บ่ละ <laughs> ไม่กับว่าไม่ใช้ระบายแห้งนะ <laughs> นี่
เราไม่สอนมาสดน้ำหรอ ก็คือใส่น้ำมันหน่อย
อันนี้เซียนโอมผู้มักหลีนะครับ อันนี้เซียนเมฆผู้มักใส่ ยังไงวะ
แล้วสัว
<laughs> อันนี้เซียนทุ่มใหญ่ ผู้มักต่อย
เนี่ยกูใส่ของอันตรายก่อน
<laughs> นี่นะครับผม ขันบ่อิ่มเฮากับบ่อึดครับไก่น้ำเราบ่นี่
นี่ได้เอาตัวนี้ก็ได้
โอ้ยจะเอายีราฟครับยีราฟอันนี้บ่แซ่บ
มัน อาจจะว่าคนอยากดีลาบ
เฮ็ดสิได้ฝนไม่ให้ฝนก็ตกห้ำห้าง เกือบตายได้เบรก ซีนุ่นวบ่ เฮ้ยหูแล้วหูแล้วเมก
มันคือยิ้มเลยแบบนี้
<laughs> มันอ๋อมันอันนั้นไงมึงเห็นอยู่ว่าคนเขาพากันสูบนะ ยิงไปเปื่อยอันนี้มันกิน
เราจับแต่ไม่ใช่ว่า
ฮะแสบยืนวะ
น้ำปลาเครื่องขวดกูใส่เกลือไปสองศอกคุณ มันยังจืดอยู่เลยกว่าใส่อีกมั้ย
เนี่ยมาแล้วนะครับเสี้ยนอมเสี้ยนเมฆเสี้ยนนมใหญ่แล้วก็เสี้ยนจุยจี้นะครับผม มากินเด้อ มาเด้อครับกินข้าวต้มไก่ใส่ใบชา
ไม่ว่าไม่
เขาคู่กับเขาแอมกันเด้อครับผม
โอ้ผักอีตู
แม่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 เส้นหลังแม่
นี่ยังเนี่ยพักอีเลิศ เออยังก็ไปยังไงเมฆไปหาใบทอมบอกมาใส่ นี่พักอีตู้ครับพักอีตู้บนใบซ่าเด้อ
ถ้าสูบเห็ดเจียวมาจิ้มเนาะ เฮ็ดดูเพชร เฮ้ยมา สามทิม นึกดีว่าด้วยมัน
เดี๋ยวขอใส่มือกันนะ
เซ่ เซ่เลยมึงมาทำอะไรตรงนี้
ตีนยังโบราณอยู่ขึ้นมาแล้ว เริ่มล้างตีนกันนะครับโอ้เย็น
แต่แม้ไก่ผมเอามาต้ม
จากแล้วใกล้ตี แม่งมึงอย่าว่าใกล้ตีเด้อ อ๋อมาคานี่มึงยังมาเคิกกูนะ เนี่ยเสียดโอมครับผม เฮ้ยคุณแล้ว
กินแล้วครับแมงไก่ผมหรอก ใจมู
ดูกูจะคล้องไก่บัดดิจะคล้องเซฟพ่อมัน ขี้มึงดู
ธรรมดาวะ
จากแล้วมันก็ธรรมดาได้แหละหมดเลย
ผมมาตั้งไก่ๆมันลงไป อันตราย
แซ่บบ่พี่
ไม่
สีนัวๆอยู่บ่ติ
จับไปแล้ว
แซ่บตัวนั้นมีสมุนไพรดี
แซ่บแซ่บเนี่ยเอาเนี่ยเอา
ปวดแล้วด้วยล่ะ เอาดูผู้ใดสิได้ย่างผู้ใดอย่าคือมือนั่นเด้อ แต่มานี้พ่อหนุ่มเคฟ เลย โอ้ยมันก็จะมาจิบวันนี้จิบซ่า เจ้ากับจิบซ่าได้เหรอเนาะมันว่าแม่ จิบซ่า เนี่ยนะครับ กูไม่ได้กินได้เพียดอกมาเฮ็ดได้สิ เจ๊เพียนี่ครับ เอาอยู่บ่แม่น้ำแข็ง มันเอาของแต่ไล่เอาก้อนเดียว
อันตรายเว้ยน่ากินเลยนะ
นี่นะครับผมอันนี้มันโมเมนต์สุรานะครับมันสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคอโคด้าอย่างไร
นั่น มึงน้ำแข็งมันไหลวนหล่นออก
หาย เงินกูดิ
น้ำแข็งนี่เป็นน้ำแข็ง
มันคือมีสิ่ง
มันเป็นน้
มีชีวิตที่เรียกว่าค็อกเทลครับ
มันเป็นน้ำแข็ง
ค็อกเทลเครื่องดื่ม เนี่ย เจ้าของไก่นะครับดูเพิ่นว่าเป็นรักไก่แม่มากว่าซั่น โมเมนไก่ตัวแม่เด้อไก่ของแม่นี่
ผมนะครับผมไปรักมา
มันไก่ของไก่ลูกสาวพยาบาลนี่
เอาของผมเนี่ยมันคือทรงใสๆเนาะ ป่าบ่หน้ามันนี่
น้ำแข็งเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งอันตราย
น้ำแข็งก่อนไง นี่ครับเป็นใบเป็นใบ
นี่
มันตกปรุงตรงนี้ นี่
กูออกแล้วออนไลน์อันรอดอนไหม
โอ้ยเราห่วย มองว่าทุกเรื่อง
หยาบแต่สีน้ำหยาบ นี่ก็ดีว่ะ
ต้ม มาโดน
ต้องต้มไว้จัก
มึงจังจะเมื่อวาน
ต้องต้มไว้จัก
จะไว้ปี
3-4 มื้อครับตัว
เติมน้ำเอาไว้เรื่อยๆ
เติมน้ำชวนจูไฟดู
มึงจะจูเตาแก๊สบ่
เพื่อแก๊สเหมือน
เงี้ยกูละขั้นไข่ ตรงขาเหงา
มันคือสีนัวๆขึ้นแล้ววะ
หวาน
มันนัวมันทอดตะออก เห็นไหม
เอ้ยตอนกูซิมึงอยู่ในครัวมันคือจืดๆแล้วตอนนี้คือนัวแล้ว
เอามันท่านได้ออกมันท่านได้เข้าเนื้อ
นัวมันออกไงวะ
เนี่ย
ไม่ได้จิ
หยาบบ่หยาบกินรสมันไก่เฮาดอกเนาะ มันจะไก่ผู้นั่งนี่ ไก่ผู้เกี่ยวคู่มือ ไงเงายังเกี่ยวมันจะหยาบ โอ้ บ่แปลกหรอกคันนั่งจริงนะคันมันหยาบไป
ไปเห่ามันหยาบ
แม่เขาแค่ว่าไม่มูต้มไม่มูกินมา
ใกล้เหรอใกล้เหรอ
โอ้แม่ไกลกับเท่า วายุคือหยาบ
นี่ว่าไก่
ไก่ก็เป็นแม่ยังบ่
พยาบาลยังวะ
ใครเคยเป็นแม่ยัง ผู้ชายผู้ชายบ่
มันก็บอกว่าอะไร ยังว่าไก่พยาบาลแม่เป็นลูกสาวพยาบาลนะ ไม่บอก
กูเลย เป็นอย่างกับลูกพยาบาล แต่เมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวานน่ะ
เอ้ยหมาลงไปไหม
เอาอีกเพราะเขาจะเจ็บแล้วมันจะเบิดอะไรนี่
นี่ ถ้ากันสดแนะนำ
เอากูกินเขากับน้ำเลยแล้ว เอาอีก
เอามันก็กินนัวๆขึ้นแล้วว่าชัว
เอาเก็บมันบอกเลยนี่คือสีนั่นเลย แม่บ่เนาะเก็บแม่บ่เนาะ
ตั้งจากปากกูเพื่อเป็นเข้มพี่ ดูเลยมันยังมาจืดเลย
เขาเรียกว่าฤทธิ์มันยังไม่ออก
จะหยอดแบบ สดน้ำอยู่แล้วครับ
สนามมือเอาไก่มาคนหนึ่งว่า
ตัวน้ำลายบ่ ไอ้สูน้ำเบิร์ดเราบอกไปเติม
เว้ย <laughs> กูยกหมอรู้มี <laughs> เสียดายครับบริเฮ็ดเจียว จ้ะ งั้นเถอะ
โอ้ไก่เดียว
ยังกิ๊ก
หัวคือคน
ใช่ป่ะพี่บ่ปันไดว่ะ <laughs> ซดน้ำอีกข้างหน้าป่ะ
ให้สูน้ำสิบ่ได้ที่สู
เอาอีหลีเลยเอากูซดแต่น้ำอีหลีนะเอา
แข่งเขา
ไก่มันหยาบกูเลย
ผิดตัวน้ำเนี้ยเห็นมากัน
ใจกันหลายอยู่นะดิ
หมดแล้วโอ้ยเวลาสดแม่งจะเลื่อนอาหารย่อนเนี่ย
เขากำลังกันอย่างเดียว
คือกูว่าแหละขี่คอข้ามน้ำกันแล้วได้เองผม
กินไก่มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ๊ต้มไก่
กูออกไกลมากสิเสียใจหลังจากที่เฮาเนี่ยไปกินแต่น้ำไปครับ ต้มไก่ครับ เอาแต่ย่างไปเอาหม้อครับ หม้อ แซ่บๆครับ กินแต่น้ำนะครับน้ำต้มไก่ น้ำต้มไก่ใส่สมุนไพรนะครับมันก็แบบ แซ่บ ก็คือ บ่ายสองแล้วครับ บ่ายสามก็คือ ซื้อไปยังไงซื้อกล่องน้ำ เนี่ยครับ มันก็ต้องให้เจ้าให้คนนำ ที่มีอาจจะไม่ค่อยตัดไปได้เด้อ <laughs> ขี้ข้านตัด <laughs> นะ ยังไงล่ะครับ ปรุงกันใช้ถ้วยนะครับ
ไก่
โอ้ย
ไข่แมงเลย
ป้านก็มีหลายไข่
ฟองมีสามฟอง
อู้น้ำมันห่อนเลยวะบัดนี้
เนี่ยนะครับผมต้มไก่ต้มไก่มาได้ครับกินข้าว
ไปยังไงได้
เนี่ย
เซ่ไปมันอะไรมันอะไร
เขาจะไปติบเลยยืน
นั่งอยู่ที่มัน
เฮ้ยจงไว้อุ่นกินยำมือแรงเนี่ยอ้วมมึงก็ได้เอ้ย
ข้าวเจ้าก็ได้ด้วย
ย่องไว้ โอ้กำลังกินข้าวแซ่บนะผมว่า ย่างคนสีอ้วนละก็ได้ยังมาขัดหน้า
แค่ออกใจ
เอาไหมจักดอกลูกเย็บเย็บเอาจักดอกลูกออกกล้อง เงียงเงียง
มันรสชาติที่เก่า
คือเก่าคือ คนเก่าวะ
โอ้ยกูไม่ได้สืบขี้มูก โอมโอมเอาดู จัดดูเสียนเสียน
เอ้ยมันยังห่อนอยู่
นั่น
ชิว
มาก็อยาก ใช่ไหม เอาละเอาละจัดจัดจัด <laughs> ยิ้มไปเปื่อยออกมาเนี่ย
อย่าว่าท้อขากำแต่ละบักขี่รถกำเนี่ยหัวน้ำกัน
<laughs> ยิ้มไม่ตัวทำมึงเปลี่ยนยังมากเลย เอาคอยอารมณ์ดี
ไอ้ก็อารมณ์ดีสิกระดามนี่นี่เลย
ใหญ่ได้จับแปะได้มึง
ถึงตานั่งหัวเด้อ
กูมีตู้หูได้ป่ะเป็นอย่าง
เอามาหมดหวังสูง
บอกอยู่เล่าเดี๋ยวไปผู้บอกไปเอามึงอ่ะ
งาน
น่ะไม่ตู้นะครับสนุน
ใบแม่ มีใบกันยาบ่มีถูกว่าเนี่ยหลังบ้านเป็นเด็ดเอาไหมว่าเอ้า มันมีนะเพื่อย่างไปเบิ่งแม่งต้นสูงท่วมหัวแล้วแม่งกูยังบ่ฮู้เลยว่ามันมี
นั่นนั่น
โอ้ยกูอิ่มแล้วเหรอ
ฮะ
อย่าฟ้าเอาออก อิ่มน้ำบ่
แต่เรื่องของมึงกูยังบ่อิ่ม
ใจก็มีแต่ตอนสิ
จะว่าเขาไปน้ำเบิดหมอเนี่ยครับเนี่ย ยังอยู่บ่ เนี่ยมึงหนากันด้วยบัดเนี่ย
เขาบ่หลับอยู่บ่ เขาบ่แล้วไหม
มันเขาเบิดแล้วอุ้ย
อู้ มึงใครไม่ใช่เลือด
เอ้า ใครยังไม่เสียเงินต้อง
ไอ้โอมเขาเบิดแล้ว เกี่ยวไปสีด้วย
แม่ยังบอกกันห่วงไม่กิน
กินโคกมัน
ไม่ได้กินคืออันตะกะแตนเนาะกินรถไฟนะ
นี่ต้องเฮ็ดจังซี่นี่
บรรยากาศครึมๆครับ เฮ้ยผมมาคุมเนี่ยไปพาฝนพาอย่างมา
ต้องเสียงมัน
มันสดจุดๆเนี่ยเนี่ย ได้การครับผมผู้ใดว่าจะเลื่อนอาหารแนะนำเลยครับสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับผมมันจะมีหลายๆแสกดอก
ตัว
อยู่ที่ตัว
เออเขาแพ้อีตัว
เริ่มแรกกูก็บอกพี่ไปแล้วพอเห็นใบอันนี้นะเริ่มแรกพวกกูว่าจะเอาผักอีตูแล้วมาใส่
เออเขาบ่ได้แพ้เขาอีตัวปล่อยมันขาด
ไม่บอกหอน
มันขาดไปอย่างหนึ่งกูเริ่ม
อย่าหรอกกินอิ่มแล้วเอื้อมเบิ่ง
กูคิดบ่ออก
ได้ก่อนครับไม่ครับผมเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอันนี้เป็นทีมงานนะครับผมที่บริพอนากันโดนแล้วนะครับก็คือมาพอดูอยู่แหละแต่ว่าบริถ่ายคลิปน้ำกันจะเกียร์นะครับผม โอ้เชียนอมพี่คลิปแล้ว อ่ะ
บ๊ายบายครับให้ครับกดติดตามกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
หน้ามืด หน้าดำแม่ง